สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi channel ครับ วันนี้มารีวิว Elgato Wave XLR นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้คือ Microphone Interface แบบ XLR นะครับ เป็นภาคจ่ายไฟให้ไมโครโฟน แล้วก็เป็นตัวแปลงที่จะทำให้เสียงจากไมโครโฟนที่เป็นพอร์ต XLR นะครับ เข้าไปในคอมพิวเตอร์ คือไอ้ไมโครโฟนที่อยู่รอบตัวผมเนี่ยอย่างไมค์ dynamic ตัวนี้เนี่ยพอร์ตข้างหลังมันเป็น XLR ไอ้ไมค์ shotgun ตัวนี้พอร์ตข้างหลังก็เป็น XLR เห็นไหม แล้วก็ ไมค์อาจจะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ตั้งโต๊ะแบบนี้ อ่ะพอร์ตมันก็จะเป็น XLR ไอ้พวกนี้เสียบเข้าคอมเลยไม่ได้ แต่ไมค์พวกนี้แม่งเสียงดีมาก โดยปกติเราจะเอาเสียงเข้าคอมได้เนี่ย เราก็ต้องมีตัวแปลงเป็น USB interface นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เป็น interface แบบ USB เหมือนกัน แต่ว่ารับเป็น XLR ก็คือเอาสาย XLR มาต่อสาย XLR หน้าตาแบบนี้ อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเอาให้ดู ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ราคา 6,190 บาทประกันศูนย์ 1 ปี อันนี้หน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะครับ กล่องสีน้ำเงิน Elgato Wave XLR อ่ะ ด้านข้าง ด้านหลัง แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ข้างในกล่องไม่มีอะไรนะครับ นอกจากตัวพระเอกของมันที่ผมแกะออกมาใช้งานแล้วนะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือกับสาย USB แค่นั้นนะครับ คู่มือเต็มเลย อ่ะ Quick Starter Guide นะครับ นี่บอกหมดว่าใช้ยังไงมีปุ่มอะไรเชื่อมต่อยังไงบ้างนะครับ อ่านคู่มือเอาก็ได้นะครับ สาย USB ที่แถมมานะครับ ยาว 2 เมตรนะครับ สาย USB เป็น Type C to Type A นะครับ เป็นสาย USB 2.0 นะครับ เห็นไหมนี่คือ Type C นี่คือ Type A นะครับ ทีนี้มาดูตัวพระเอกกัน ตัวพระเอกนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้เป็น interface นะครับ แบบตั้งโต๊ะ พอร์ตข้างหลังมีแค่ 3 พอร์ตจบเลย คือมีพอร์ต XLR พอร์ตหูฟัง และพอร์ต USB จบนะครับ ข้างหน้าเป็น Dial Control นะครับ แล้วก็กดได้ด้วยเฉียงด้านข้างแบบนี้คือกดลงไปได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีรูไฟเม็ดไฟ LED รอบๆ ไว้แสดง status volume ความดัง ไม่ว่าจะเป็นความดังของไมค์ความดังของหูฟังนะครับ ข้างบนนี้จะมีคำว่า mute อยู่ ตรงนี้เป็นระบบสัมผัสนะครับ เอามือแตะๆตรงนี้ก็คือ mute unmute mute unmute นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นไฟสีแดงนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาให้ดู ข้างล่างเป็นแผ่นยางนะครับ แผ่นยางกันลื่น เวลาวางปุ๊บมันก็จะเฉียงๆแบบนี้ เวลาวางมันก็จะเฉียงๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นดีไซน์ออกแบบใหม่ของ Elgato นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งไปซื้อไอ้นี่มาเนี่ย เอามาใช้นะครับ Elgato Stream Deck Stream Deck ตัวใหม่ตัวน้อยตัวนี้นะครับ เวลาวางมันคือวางจะวางเฉียงๆแบบนี้เหมือนกัน ถ้าเป็นแต่ก่อนก็คือมันจะเป็นแผ่นที่มันเจาะรูตรงกลางอะ่ะ ซึ่งบางทีผมไม่ต้องการปรับระดับนะครับ แล้วมันก็ล้มประจำเลย จริง ๆทำเป็นมุมแบบนี้ตั้งแต่แรกมาดีมากนะครับ เนี่ยผมชอบมันรู้สึกแน่น อย่างไอ้เจ้า Stream Deck นี่คือผมใช้ปิดเปิดไฟที่เป็นส่อง background ข้างหลังอยู่นะครับ เปิดไฟซ้าย เปิดไฟขวา ก็อยู่ในมุมที่กดง่ายดี อ่ะ อันนี้ดีไซน์ออกมาใหม่ ดังนั้น WaveXLR มันก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ใช้ได้ ชอบ ทีนี้ให้ดูหน้าตาไมโครโฟนคร่าวๆนะครับ เนี่ยสมมติไอ้ไมค์ตัวเนี้ยของผมเนี่ยเป็นไมค์ dynamic นะครับไมค์ dynamic อันนี้ของ Maono มั้ง HD 300 นะครับ พอร์ต XLR เป็นแบบนี้เนี่ยสามหัวเนี่ยแบบนี้ เวลาใช้เนี่ยเราก็ต้องมีสาย XLR นะครับนี่สายของผม หัว XLR ตัวผู้และตัวเมียเห็นไหมนี่คือตัวเมียนี่คือตัวผู้ ตัวเมียเอาไปเสียบเข้าไมค์ตัวผู้มาเสียบเข้าที่ interface นะครับที่มิกเซอร์ของเราเนี่ย หรือกระทั่งไมค์ shotgun ของผมก็ตาม ไมค์ shotgun ของผมอย่างเงี้ยเป็นไมค์ shotgun ยาวบ้องยาวรับเสียงแบบ super cardioid แต่ข้างหลังเนี่ยมันเป็นหัว XLR เห็นไหมไมค์ตัวนี้มีแบตเตอรี่นะครับ อย่างไอ้ไมค์เนี้ยมันมีแบตเตอรี่ในตัวใช่ไหมไมค์ที่มีแบตเตอรี่ในตัวก็จะแค่ส่งเสียงไปจบนะครับ ไม่ต้องจ่ายไฟให้มัน ไมค์ dynamic ตัวเนี้ยที่เอาให้ดูเนี่ยก็ไม่ต้องการไฟเลี้ยงสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือเสียบ XLR ปุ๊บเข้ามิกเซอร์ส่วนใหญ่ก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่มันจะมีไมค์อีกประเภทหนึ่งนะครับเรียกว่าไมค์คอนเดนเซอร์ ไมค์คอนเดนเซอร์อ่ะอย่างเงี้ยเป็นไมค์ USB ตั้งโต๊ะแล้วก็เป็น XLR ด้วยนะ ไอเนี่ยจำเป็นจะต้องมีไฟเลี้ยงนะครับ เพื่อจะให้รับเสียงที่ดี ซึ่งไอเจ้า WaveXLR ตัวนี้ก็สามารถจ่ายไฟเลี้ยงให้ได้ด้วย เป็น Phantom 48 โวลต์ในตัวนะครับ จะสังเกตว่ามุมขวาเนี่ยเห็นไหม 48 โวลต์นะครับ คือไอพอร์ต XLR เนี้ยจ่ายไฟเลี้ยง 48 โวลต์ได้ รับแต่ XLR ถ้าเกิดว่าคุณมีไมค์ wireless อย่างเช่นไมค์หนีบปกเสื้ออย่างที่ผมใช้อยู่ตอนนี้แล้วอยากจะเสียบเข้าไอตัวนี้เสียบทันทีเลยไม่ได้นะครับ ไม่มีพอร์ตนะครับ ไอพอร์ตตรงนี้เป็นแค่พอร์ตหูฟังนะ พอร์ตหูฟังเป็น interface หูฟังเหมือนเป็น SoundInterface หูฟังอะถ้าเกิดอยากจะเสียบไมค์ 3.5 มิลแจ็คธรรมดา อย่างเช่น BD 500 ของผมอย่างเงี้ยที่เสียบเข้ากล้องอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะใช้นะครับจะเอาเข้ายังไง ผมก็ใช้หัวแปลงครับ นี่คือหัวแปลง XLR to 3.5 มิลเสียบเข้าไปแบบนี้ ปุ๊บจบนะครับ แล้วก็เสียบไมค์ wireless ใช้ได้นะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณมีสาย XLR เนี่ย ถ้าจะต่อไมค์ทั่วไปนะครับ ก็คือเสียบตรงเข้าไปเลยแบบนี้ แล้วก็ไอ้ไมค์ตัวนี้ ก็ไปเสียบเข้ากับ ไมโครโฟน นี่ ตัวเมีย เสียบเข้าไปปุ๊บจบนะครับ ใช้ได้ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ผมคงไม่ถือนะครับ เดี๋ยวก็เอาไปเสียบเข้ากับ stand ตั้งใหม่นะฮะ ไอ้เจ้า interface ตัวนี้นะครับ รองรับทั้ง Mac ทั้ง Windows Mac เป็นเวอร์ชัน10.15 Windows 10 นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน น้ำหนักตัวนี้เบามากแค่ 311 กรัมแค่นั้นเอง ขนาดนะครับยาว 11.8 เซน กว้างจากตรงนี้นะมุม top นะครับ กว้างเนี่ยคือ 9.3 เซนนะครับ แล้วก็สูงสูงก็คือหนาจากตรงเนี้ย สามเหลี่ยมพาวมาเนี่ย 7.8 เซนนะครับ งานดีไซน์เนี้ยบนะครับ ค่อนข้างแน่นหนานะครับ ให้เสียงคุณภาพสูง 24 บิตเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้ประกัน 1 ปีนะครับ 6,190 บาท เสียบ USB แล้วใช้ได้เลย เดี๋ยวผมเสียบให้ดู เดี๋ยวจะเสียบ USB เข้ากับไอ้กล่องแดงของผมข้างหลังนะครับ ซึ่งฮับมันอยู่ตรงนี้ เสียบปุ๊บ USB เสียบเข้าข้างหลังตรงนี้ ปึ๊บ เสียบปุ๊บมันจะมีไฟขึ้นมาไฟเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไมค์ก็คือเราเพิ่ม volume เร่งเสียงไมค์ อยากจะเปลี่ยนเป็นพอร์ตหูฟังเรากดไปทีนึงนะครับกดไปทีนึง ปึ๊บ เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นหูฟัง กดเปลี่ยนวนไปนะครับ แต่ตรงนี้มันเป็นสีแดงเพราะมือผมไปโดนข้างบนนะข้างบนนี่เป็น touch screen นะครับ touch screen สีแดงเนี่ยคือ mute touch ปุ๊บเป็น unmute mute unmute ปิดไมค์เปิดไมค์ปิดไมค์เปิดไมค์แค่นี้ง่ายๆนะครับ พอเสียบเข้ามาแล้วปุ๊บเป็นแบบนี้ ถ้ามาดูในคอม ผมเปิดโปรแกรม OBS ขึ้นมาครับปุ๊บ กดบวกก่อน Video Capture Device นะครับเปิด Device ที่ผมใช้ตอนนี้คือ Game Capture HD 60 Pro นะครับก็เป็นภาพของการ์ด Capture Elgato HD 60 Pro ของผมนะ ปึ๊บมันจะมีภาพพร้อมเสียงมานะครับแต่ว่าผมไม่ใช้เสียงจากการ์ด Capture นะครับปิดไปก่อนกดบวกครับ Audio Input Capture ครับปึ๊บกดโอเค Device ที่เห็นตอนนี้นะครับมีอะไรบ้างผมก็เสียบนู่นเสียบนี่ไว้เต็มนะครับมี Corsair Virtuoso ด้วยแต่ว่ามันจะขึ้นมาเลยนะครับเจอเลย Windows เจอเลยนะครับคือ Elgato Wave XLR เห็นไหมปึ๊บกดเลือกนะครับกดโอเค แต่ตอนนี้เรายังไม่มีไมค์อะไรอยู่นะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะต่อไมโครโฟนเข้าไปเริ่มจากเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้ก่อน ไมค์คอนเดนเซอร์ตัวของผมเนี่ยมันก็มี สาย XLR เชื่อมต่ออยู่ที่ตูดนะครับเนี่ยตูดมันเป็น XLR นะ เสียบเข้าไปปุ๊บนะปุ๊บ ไฟของไมโครโฟนผมเนี่ยจะติดเลยไอ้ไมโครโฟนของผมตัวนี้นะครับมันต้องการไฟเลี้ยงนะครับถ้าเกิดว่าผมถอดออกปุ๊บเนี่ยไฟดับนะครับไฟดับ ผมต้องเสียบเข้าไป ปุ๊บ ไฟติดนะครับเพราะว่ามันปล่อยไฟ phantom นะครับ48โวลต์นี่ตัวนี้ 48V เห็นไหม ไฟตัวนี้ติดก็คือปล่อยไฟเลี้ยงนะครับ48โวลต์นะครับ ฮัลโหล test สวัสดีครับ test โอเค test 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 สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะลองบันทึกที่ OBS นะครับ กดบันทึกปุ๊บ test สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสียงที่ได้ยินตอนนี้นะครับคือเสียงจาก ไมโครโฟนคอนเดนเซอร์นะครับที่เป็น XLR เสียบเข้ากับ WaveXLR ตัวนี้ WaveXLR ตัวนี้ก็ตั้งไว้ที่ระดับกลางๆนะครับเสียงเป็นไงบ้างโอเคไหมได้ยินเสียงเกาไมค์ไหม ประมาณนี้ทีนี้ถ้าผมจะให้มันดังมันเบาผมหมุนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เบาสุดแล้วก็ค่อยๆดังขึ้นมาค่อยๆดังขึ้นมาดังขึ้นมาจนเสียงแหกๆแล้วนะฮะเป็น พอดังขึ้นมาจนเสียงแหกก็ไม่ work ครับก็ปรับเอานะครับ เสียงก็ได้ประมาณนี้นะครับแต่เนื่องจากอันนี้มันเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับดังนั้นเราจะไม่พยายามทำให้เสียงมันแหกๆไปจนแบบแตะขอบแดงขนาดนี้นะครับเราจะลดเสียงลงมาหน่อย แล้วก็ใช้ Polar Pattern ให้ถูกปุ๊บ ใน OBS นะครับสามารถใส่ฟิลเตอร์เข้าไปเล็กๆน้อยๆได้นะครับใส่ฟิลเตอร์เข้าไปปุ๊บกดบวกขึ้นไปแล้วก็ใส่ noise suppression เข้าไปนะครับปุ๊บปกติผมจะใส่มาสักประมาณ-15 เดซิเบลนะครับแล้วคุณภาพเสียงผมก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะก็ยังได้เสียงที่ชัดเจนแล้วก็ ค่อนข้างเงียบฉี่คุณภาพเสียงดีนะครับ test สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี้เป็นเสียงจากไมค์คอนเดนเซอร์ที่เสียบ XLR เข้าที่ WaveXLR ตัวนี้ ก็ control ง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าผมจะ mute ผมแค่แตะเข้าไปตรงนี้ พอผมแตะตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสีแดงแล้วเสียงก็จะไม่มีนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ คือ mute แค่นั้นเองง่ายๆ อันนี้คือเสียงจากไมค์คอนเดนเซอร์ผมถอดออกก่อน ทีนี้ลองใช้สาย XLR นะครับต่อดู ผมเอาหัวฝั่งตัวผู้เสียบเข้าตูดมัน แล้วก็ เอาฝั่งตัวเมียไปเสียบเข้าไมค์ dynamic ตัวนี้ พอร์ต XLR นะครับเสียบเข้าไป โบ๊ะเรียบร้อย test ฮัลโหล test สวัสดีครับอันนี้เป็นเสียงจากไมค์ dynamic นะครับไมค์ dynamic เนี่ยมันก็เหมาะกับ ไว้ใช้พูดในห้องประชุมนะครับเพราะว่ามันจะรับเสียงแคบมากทำให้เสียงจากลำโพงถ้าเกิดเปิดออกไปแล้วมันจะไม่ loop กลับเข้ามาในไมค์นะครับหรือไว้ใช้ video conference คนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ไม่ได้ยินเสียงตัวเอง loop เข้าไปในไมค์นะครับ แต่ว่าไมค์ dynamic เนี่ยมันมีองศาการรับเสียงที่ค่อนข้างแคบนะครับก็คือต้องพูดอยู่ใกล้ๆแบบนี้มันถึงจะดังชัดนะครับอย่างเช่นผมเปลี่ยนทิศทางของไมค์นะครับ test สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24อย่างเงี้ยมันก็คือจะหายไปเลยแต่ก็แปลว่าใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเราอยากจะเพิ่มเสียงของไมค์นะครับเราก็หมุนครับ หมุนจนสุดเลยเสียงโอเคไหมล่ะ test สวัสดีครับ หมุนจนสุดเลยเสียงมันก็อาจจะดูแตกๆไปหน่อยนะครับคุณก็ใส่หูฟังมอนิเตอร์เสียงเอานะครับ ทีนี้พอมาถึงเรื่องมอนิเตอร์เสียงนะครับคือไอ้เจ้า WaveXLR เนี่ยมันมีพอร์ตหูฟังตรงนี้ด้วยมันจะทำหน้าที่เหมือน sound card อ่ะคุณสามารถเอาหูฟังมาเสียบตรงนี้เพื่อมอนิเตอร์ได้นะครับสมมุติว่าถ้าเกิดคอมพิวเตอร์ของคุณมันไม่ได้อยู่ ข้างๆมันไปอยู่ข้างล่างใต้โต๊ะหรือว่ามันไปอยู่ข้างหลังเหมือนของผมเนี่ยอยู่ข้างหลังตรงเนี้ยแล้ว หูฟังผมอยู่ตรงนี้ จะเสียบยังไง ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับพอดีตอนนี้ผมมีไอ้เจ้าหูฟัง Corsair Virtuoso อยู่เดี๋ยวผมค่อยรีวิวให้ดูนะ คือหูฟังของผมเนี่ยเสียบสายแจ็คเข้าไปโบ๊ะแล้วก็ สามารถนำมาเสียบที่นี่ได้เลย ตรงนี้ พอร์ตหูฟังนะครับโชะ แล้วก็ฟัง ทีนี้พอเสียบไปแล้วเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ยินอะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราต้องไปเลือกเสียงปลายทางก่อนว่าเราจะให้มันไปออกที่ไหนนะครับ ถ้าเกิดเป็นหน้า Windows นะครับ ไปเลือกที่ speaker ครับ นี่ตรงมุมขวานี่ ปุ๊บเลือกขึ้นมา speaker ตอนนี้มันเป็นของ Windows อยู่นะครับ ดังนั้นผมจะเปลี่ยนให้เป็นนี่มันจะมีขึ้นชื่อ Headphone Elgato Wave XLR เห็นไหมตรงนี้เราเลือกครับปุ๊บ แล้วก็อาจจะ double click สัก 2-3 ที ให้มันได้ยินเสียงตึ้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 งแบบเนี้ย แปลว่าเสียงเข้านะครับ หลังจากนั้นก็ถ้าใน OBS อยากจะมอนิเตอร์ก็คือปล่อยเสียงออกไปที่ Desktop ได้เลยนะครับ คือไปคลิกที่ตัวฟันเฟืองเลือก Advanced Audio Property ในแถบ Audio Input Capture 2 เนี่ย ที่เสียงผมเด้งๆอยู่ตอนนี้ มันเป็น Monitor Off อยู่นะ ผมเปลี่ยนเป็น Monitor and Output ปุ๊บ อ่ะ ก็จะได้ยินเสียงตัวเองเรียบร้อยนะครับ ทีนี้คุณก็สามารถปรับ volume ได้ สมมติมันดังเกินไป ผมก็ลดเสียงเอานะครับ test สวัสดีครับ 1 2 3 4 7 9 10เสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฮัลโหล test สวัสดีครับ 1 2 3 7 9 10นี่คือเสียงจากไมค์ dynamic นะครับ หันออกเสียงผมก็จะก้องก้องเบาๆนะครับ ต้องหันเข้ามาด้านหน้าแบบนี้นะครับ เสียงมันถึงจะค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็มอนิเตอร์เสียงไปด้วยได้นะครับ อ่ะ เนี่ยหูฟังผมก็เลยต้องเสียบตรงนี้ คือเปิด YouTube เสียงมันก็ออกตรงนี้นะครับ คือออกตรงไอตัว WaveXLR เนี่ยเอามาต่อไว้ข้างหน้าข้างนอกต่อสายออกมายาว 2 เมตรนะครับ ถ้าเกิดอยู่ใต้โต๊ะอ่ะก็ต่อออกมา อันนี้ผมลองต่อผ่าน hub USB ด้วยนะ คือต่อ hub ต่อจากคอมมาสายยาว 5 เมตร และต่ออีก 2 เมตร เข้าจาก hub ได้ไม่มีปัญหาใช้งานได้นะครับ อ่ะ เปลี่ยนไมค์เปลี่ยนเป็นไมค์ shotgun ดูบ้าง ถอดออก ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเสียงจากไมค์ shotgun นะครับ ไมค์ shotgun ก็คือรับเสียงหน้าตรง คือข้างหลังจะได้ยินเบา เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ เป็นไมค์ที่มี polar pattern ที่เป็น super cardioid ก็คือรับเสียงด้านหน้า เสียงด้านข้างก็จะเบาเบานะครับ เสียงด้านหลังก็จะได้ยินเหมือนกัน แต่ก็จะเบา เสียงที่ชัดที่สุดก็คือข้างหน้า มันดูเหมือนจะคล้ายไมค์ dynamic แต่ว่าไมค์คอนเดนเซอร์ยังรับละเอียดและกว้างกว่า dynamic dynamic เนี่ยมันจะหยุดอยู่แค่นี้นะครับ แต่ไมค์คอนเดนเซอร์ถ้าข้างหลังผมมีเสียงอะไรมันจะรับหมดเลย ถ้าเกิดมีแอร์มีพัดลมเปิดอยู่เสียงพัดลมแอร์ก็คือเข้าหมดนะครับ อ่ะ เสียงจะเป็นแบบนี้ ดังเบาปรับลดที่นี่ นี่ดังดังเพิ่มขึ้นมา คือได้ยินเสียงชัดมากอะคือ เสียงกลืนน้ำลายเสียงจ๊อบแจ๊บเสียงอะไรนี่คือแบบได้ยินหมดคุณภาพเสียงมาดีนะครับแต่อันนี้ก็คือ ดังเกินไปนะครับตอนนี้สมมุติว่าถ้าผมเอาน้ำแข็งมาแล้วก็มีโค้กไลท์อยู่ ให้ไมค์มันรับเสียงตรงนี้ เหรอ test อ่ะ นี่เป็นเสียงที่รับจากไมค์คุณภาพดีๆนะครับ เสียงผมก็จะ อาจจะพูดดังมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะแตก ไม่งั้นผมก็ต้องลดเสียงลง อ่ะโอเคผมลดเสียงลงแบบนี้เสียงผมปกติละ คุยได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะแบบรับเสียงซูด หรือทำ ASMR ก็เร่งเสียงที่ไอ้เจ้า WaveXLR ตัวนี้ ดังเกินดังเกินเสียงจากหูฟังลูปเข้าไปในไมค์นะครับ อ่ะแล้วก็ปรับเอาคุยเอานะครับ <laughs> อ่ะนี่ไม่มีอะไร อันนี้ผมแค่ทำให้ดูเฉยๆนะครับ อันนี้ไม่ได้จะมาทำโชว์ ASMR อะไรนะครับ แค่กำลังจะบอกว่าพอตัว interface มันมาอยู่ข้างหน้าเนี้ยแล้วเราก็หมุนไปหมุนมาปรับเสียงไปปรับเสียงมาเราไว้คุยมันก็สะดวกดีมันก็ง่ายดีนะครับอ่ะผมขอถอดไอ้หูฟังออกก่อนแล้วกัน เพราะว่าสายนี้มันสั้นนะครับ แล้วผมขอฟังเป็นเสียงของไอ้เจ้า wireless ของ Corsair เอาแล้วกันนะครับ คือไอ้หูฟังของผมเนี่ยมันเป็น wireless ด้วยนะครับ <laughs> คือต่ออยู่ข้างหลัง อ่ะ ซึ่งถ้ารู้สึกว่าเสียงมันดังเกินไปนะครับ กด เป็นช่องที่2ปุ๊บนี่คือเสียงหูฟังดังมากดังจนสุดเลย ลดมัน แล้วมันจะเบานะครับแค่นั้นเอง อ่ะต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าเรามีไมค์ wireless นะครับสมมุติว่าเป็น B-Link 500 แบบที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับไอ้แบบที่ผมใช้อยู่ตอนนี้มันคือไมค์ wireless ที่เป็นแจ็ค 3.5 มิลเห็นไหม แจ็ค 3.5 มิลแบบนี้เสียบเข้าที่ WaveXLR ไม่ได้นะครับแต่ว่าปกติผมก็จะมีสายแปลงอยู่คุณสามารถไปหาสายแปลงแบบนี้มาได้นะครับCXLR แบบเนี้ย ก็คือแปลงจาก XLR นะครับนี่ตัวผู้นะครับไปเป็น 3.5 มิลตัวเมียนะครับใช้ตัวนี้ก็ได้ลองดูนะครับผมถอดออก ปึ๊บ เสียบเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เอาไมค์ตัวนี้มาหนีบปกเสื้อนะครับ test สวัสดีครับ นี่ก็เป็นเสียงจากไมค์ wireless แล้วจบ โอเคไหมล่ะ คืออยากให้ดังเบาก็ไปเพิ่มลดตรงนี้เอานะครับลองดูพอเร่งมากๆมันก็จะซ่าซ่าเกินไปนะครับคือมันไป boost เสียงด้วยแต่ว่าผมไม่ต้องการ ก็เอาให้พอประมาณปกตินะปกติก็อยู่ประมาณเสียงปกติของจริงๆของแต่ละไมค์นะครับประมาณครึ่งหนึ่งแต่แล้วแต่ว่าเราจะเร่งเพื่อรับเสียงแบบ ASMR หรือว่ารับเสียงให้มัน ละเอียดขึ้นหรือว่ามันดังเกินไปก็ลดเอานะครับลดเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็แสดงว่า iPod เนี้ยใช้หัวแปลงก็ได้นะครับหัวแปลงไอ้นี้ของ Saramonic ตัวรุ่น CXLR ราคาประมาณ300กว่าบาทเองนะครับ350 390นั่นแหละ พอเอาหัวแปลงมาเสียบปุ๊บอยากจะเอา 3.5 มิลอะไรมาเสียบก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่ผมก็ใช้กับพวกไมค์ shotgun ไมค์คอนเดนเซอร์มากกว่านะครับไอ้เจ้าตัวนี้มันราคาเท่าไหร่นะ 6,190 บาทใช่ไหมเอาให้ประหยัดสุดก็คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยซื้อมาแล้วผมลองเอาไปต่อไมค์อย่างคอนเดนเซอร์ตัวเนี้ยเป็นหมื่นเลยราคาหมื่นกว่าบาทนะครับไอ้ตัวนี้หนักหน่อย 13,000 ไอ้ตัวนี้ถูกหน่อยเป็นไมค์ dynamic ราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทประมาณ 2,000 เอามาต่อ ปึ๊บ อย่างเงี้ย ไมค์ตัวนี้ก็แค่ 2,000 ประมาณ 2,000 กว่าบาท ก็ใช้ได้ รับเสียงแคบๆเร่งเสียงก็ดังเหมือนกัน เร่งเสียงมากก็ดังมากซึ่งก็ไม่ดีนะครับก็ค่อยๆปรับเอา คือ control มันหมุนง่าย แต่ว่าผมก็จะมีไมค์คอนเดนเซอร์ที่ผมใช้ไลฟ์ประจำนะครับหรือว่าไว้ใช้อัดคลิปประจำหรือไลฟ์ของเพจประจำเนี่ยก็คือจะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ที่มันติดอยู่กับแขนจับโต๊ะแบบเนี้ย ไอ้เจ้าตัวนี้ก็มีสาย XLR มาอยู่บนโต๊ะลากมา แล้วก็เอามาต่อนะครับไอ้สายนี้ถอดออกไป ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ก็เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ของMaono ราคาไม่แพงแค่ประมาณ 2,000 กว่าบาท ลองลดเสียงลดเสียงประมาณนี้ ได้ยินเสียงไหมครับ ที่ผมเกาไมค์อยู่ โอเคนะ ไอ้ไมค์ประเภทคอนเดนเซอร์เนี่ยมันต้องการไฟเลี้ยงนะครับ ไอ้เจ้า WaveXLR ตัวนี้มันปล่อย phantom 18 โวลต์ได้ใช่ไหมแต่มันก็ปิดก็ได้นะครับ นี่อ่ะดู วิธีกดปิดนะครับ คือกดค้างนะครับ กดค้างลงไป 2 วิ ตอนนี้เสียงไม่มาเลยนะครับ เสียงไม่มาผมพูดเสียงไม่มานะครับ ผมกดเปิดนะครับ กดเปิดค้างไว้ครับ อ่ะ เสียงมาแล้วนะครับ test สวัสดีครับ 1 2 3 4 9 10อ่ะ กดค้างไว้ 2 วินะครับ แล้วมันก็จะปิดไป แต่ว่ามันจะค่อยๆ fade ลงปิดนะครับ มันไม่ได้แบบปิดไปเลยนะครับ ไอ้เจ้า Elgato Wave XLR ตัวนี้มีซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาที่ Google นะครับ search ว่า Wave Link Elgato แค่นี้ อ่ะ กดเข้าไป Wave 3 Wave 1 อะไรก็ได้นะครับ มันจะมีซอฟต์แวร์คล้ายๆกัน เข้าไปที่ดาวน์โหลดครับปึ๊บ เนี่ย ตัวเนี้ยนี่คือหน้าเว็บ Elgato นั่นแหละครับ ดาวน์โหลด select your product นะครับ Wave XLR อยู่นี่นะครับ มี Windows แล้วก็เวอร์ชัน Windows เนี่ย ดาวน์โหลดได้เลยนะครับปึ๊บ ลง install ครับ next accept next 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 install install เสร็จนะครับ restart คอมรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ ตอนนี้ลงซอฟต์แวร์เสร็จแล้วนะครับปึ๊บ อ่ะ ขึ้นหน้า Wave Link มา get start นะครับ ตรงหน้าซอฟต์แวร์ให้ select your monitor output นะครับ load out ก็คือมาเลือกตรงนี้ได้จริงๆ แต่ปกติผมเลือกที่ Windows นะ load output นะครับ ผมเอาไปที่ Corsair Virtuoso นะครับปึ๊บ อ่ะ ก็นี่ก็ปรับความดังของเสียงไป กด next ครับ อ่ะ แล้วก็ add your channel ตัวนี้เป็น monitor Wave XLR นะครับ ที่เปิดอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ปรับ gain ตรงนี้ได้ อ่ะ headphone jack ปรับ volume ได้ แล้วก็มี low cut filter ด้วยนะครับ low cut filter คือมี off มี 80 Hz มี 120 Hz นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วเราสามารถ mix audio input ได้ด้วยนะครับด้านนี้เป็น root app audio ไม่มีอะไรครับ next ไปนะครับ อ่ะ set up complete จบนะครับ ทีนี้มาดูหน้า OBS กันก่อน OBS เนี่ย ตอนนี้พอลง driver กันใหม่นะครับ แล้วก็รีคอมไปรอบหนึ่งปุ๊บ audio หาไม่เจอละ เราจะเจอ Wave Link Stream Link Monitor ไมค์ของ Wave XLR เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ปกติถ้าเกิดเราจะเอาเสียงเข้านะครับ เราก็เลือก Wave เดิมนะครับ Monitor กดฟันเฟืองรูปฟันเฟือง Advanced Audio Property นะครับ เลือก Monitor Off เป็น Monitor and Output นะครับ แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ เสียงที่ออกไปตอนนี้นะครับ ก็เป็นเสียงจาก XLR แล้ว ที่หน้าจอนี้นะครับ ถ้าอยากจะฟังเสียงเรียลไทม์นะครับ ก็คือกดที่รูปหูฟังตรงนี้ปุ๊บแค่นี้เองนะครับ กดปิด กดเปิด แล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเอาว่าจะฟังดังขนาดไหนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเสียงไมค์ ถ้าเกิด เบาปุ๊บมันก็จะเบามันก็จะเบา ดังปุ๊บมันก็จะดังนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นตัว stream output ก็คือ output จากซอฟต์แวร์ตัวนี้ออกไปนะครับแต่ว่าเสียงจากมิกเซอร์เราจะเท่าเดิม เนื่องจากผมอยู่กับไอ้เจ้าตัวนี้ไม่ได้นานมากนะครับ เพิ่งได้ลองเล่นไม่นานสักเท่าไหร่แต่ว่าโดยฟังก์ชันการใช้งานง่ายๆเนี่ยการใช้งานพื้นฐานผมต้องการแค่นี้เลยก็คือแค่รับเสียงจากไมค์ XLR มาเข้าคอมจบนะครับใช้ง่ายเสียบ USB เส้นเดียวได้เลยแล้วก็เป็น volume แผ่นใหญ่ปรับง่ายกด mute mute ก็ได้ง่ายง่ายหมดเลยนะครับเสียงที่ได้ยินก็คุณภาพชัดดีคือขับกำลังของไมค์ออกมาดีมากไมค์ที่ใช้อยู่ราคาแค่ประมาณ 2,000 บาทคือเสียงดีโคตรเต็มศักยภาพไมค์มากนะครับสาย XLR ยาว 15 เมตรลองแล้วได้ไม่มีปัญหาอันนี้ยาว 5 เมตรยิ่งสบายนะครับ งั้นเดี๋ยว part 1จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอผมได้กลับมาอีกรอบนึงเดี๋ยวจะทำ part 2ให้ดูนะครับ part 2เดี๋ยวจะอธิบายในเรื่องส่วนของซอฟต์แวร์เพิ่มเติมแล้วก็ part 2เดี๋ยวจะลองไปใช้สาย XLR ที่มันยาวขึ้นกว่านี้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวลองดูว่าถ้าเกิดว่าผมต่อเข้ามาจากมิกเซอร์ตัวอื่นเนี่ยเรามาผ่านนี่เสียงจะโอเคไหมเป็นยังไงนะครับ ดังนั้นในส่วนของเจ้า WaveXLR ตัวนี้นะครับราคา 6,190 บาทนะฮะประกัน 1 ปีจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จุดที่มันยังที่ผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์แล้วมันก็ยังมีติดที่มันอยากจะให้แก้ไขเพิ่มเติมนะครับคือไอ้ touch screen mute มันเนี่ย ผมพูดอยู่แบบเนี้ยผมอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งไอ้ตัวเนี้ยไปไว้ที่อื่น อับแค่นี้คืออย่าเผลอไปโดนข้างบนเนี้ยมัน touch ติดง่ายมากนะครับ <laughs> มันเผลอไปโดนง่ายนะครับก็แปลว่าเวลากดใช้งานมันง่ายเช่นกันนะเพราะแผงมันใหญ่มากนะครับ แต่แค่ได้แล้ว หมุนเอา ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Wave Link XLR นะครับคุณภาพเสียงดีมากเลยนะครับที่มันขับออกมาได้นะฮะผมลองใช้ไมค์ทั้งหมดทั้งสตูของผมแล้วนะครับจ่ายไฟได้สบาย ดีไซน์สวยราคาสูงหน่อยแต่เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของซอฟต์แวร์ที่มันใช้ปรับแต่งแล้วก็ add audio input อีกนะครับเดี๋ยวไว้รอต่อ part 2งั้นคลิปวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ ยังพอไปเจอกันได้ลดจำนวนคนเอาใส่แมสนู่นนี่นั่นอะไรกันไป ไอตอนนั้นน่ะก็ไปอยู่ด้วยกันให้พี่ตุ้มให้แขกรับเชิญน่ะนั่งกันอยู่ด้วยกันแล้วผมก็จัดมุมกล้องเหมือนถ่ายไลฟ์ถ่ายจัดรายการสัมภาษณ์ตามปกติสอนเซตระบบไลฟ์ แต่ไม่เคยไปไลฟ์ซึ่งความต้องการมันจะต่างกับคนที่เขาไลฟ์อยู่แล้วเขาขอมา ผมอาจจะเจอขอแล้วก็จะถามลูกค้าประจำ
อืม อืม
ว่าพี่ต้องการอะไรบอกมาผมจะได้ไปจัดให้พี่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอีกโลกหนึ่งเนี่ยจะบอกว่าเซตที่ดีที่สุดสำหรับการไลฟ์มันจะต้องเป็นแบบนี้
อืม
ส่งให้เขาเอาไปใช้สิ
อืม
อะไรแบบเนี้ยซึ่ง มันก็จะโดนตีกลับมาประจำว่า เซตหนึ่งอ่ะเหมาะกับคนหนึ่งจำหนึ่งประเภทหนึ่งพวก แต่กลุ่มลูกค้าเราอ่ะเป็นมนุษย์ที่มีความหลากหลาย ความต้องการต่างกันนิดนึงก็ใช้ไมค์กันคนละตัวละ รูปแบบเซตก็เปลี่ยนกันไปหมดละ คือสิ่งที่พี่จิ๋มจะบอกก็คือเขาเรียกว่าถ้าจะเก่งจนมันเป็นเอกลักษณ์อ่ะมันต้อง take time มันต้องใช้เวลาในการสร้างสิ่งนั้นขึ้นมา ถ้าไม่ให้เวลามันทำแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
ต้อง
หรือว่าเดือนละครั้ง หรือว่าไม่กี่ครั้งอย่างเงี้ย มันสร้างความเชี่ยวชาญ มันสร้างฝีมือ มันสร้าง identity ออกมาไม่ได้
อาทิตย์ละหนึ่งครั้งน้อยไป
ปริมาณสำคัญ
ฉากหลังใช้ของอะไรครับราคาเท่าไหร่ครับคุณไบร์ท
อันนี้เป็นของ Elgato ครับ ตัว Portable Green Screen นี่ผมรีวิวไปแล้วไปย้อนดูกันได้เนี่ย ตัวนี้ราคาตอนแรก 6,900 ตอนนี้เหลือ 5,900 แล้วครับ มันเป็นแบบ roll up ก็คือปล่อยตรงไหนก็ค้างไว้ตรงนั้นเลย
อืม
อันนี้ดีมาก
ครับ
แล้วก็สีก็คือตรงตามมาตรฐานดีตัดง่าย
อยากได้ตัวที่ใส่เสียงเอฟเฟกต์เช่นเสียงปรบมือตอนไลฟ์แล้วก็สำหรับลดเสียงเพลงอัตโนมัติตอนที่คุยพอมีแนะนำไหมคะเขาเรียกว่าอะไร sound card ไหมคะ
อย่างแรกก็ต้องมี sound card นะครับ แต่ว่าผมจะใช้วิธี เอาเสียงเข้า AudioInterface แล้วผมก็มาหมุนเอาที่ volume ตัว AudioInterface เอา
ครับ
อาจจะต้องมี interface ตัวรับอ่ะอันนึง แล้วก็คอมพิวเตอร์สักเครื่องนึงเอาไว้ที่มันมีไฟล์ Sound Effect Sound Background Sound นู่น Sound นี่ของคุณอ่ะ ต่อเข้า AudioInterface ตัวนี้ คุณก็ไปเปิดในคอมเลย Sound Background คุณเปิดไปเลยแล้วก็หมุน volume เอา ช่วงนี้ดังช่วงนี้เบา Sound Effect คุณก็ไปกดในคอมเลย จะกดในคอมให้ง่ายหน่อยก็ไปซื้อ Stream Deck มา Stream Deck ผมใส่ไว้ในช่อง Asayhi แล้วครับ ดูนี่ Stream Deck